โอเคฮะ ความเดิมจากตอนเมื่อวานนี้ วันนี้ก็เริ่มวันใหม่แล้ว ความจริงแล้ววันนี้เราต้องทำ quest ตีมังกรใช่ปะแต่ว่าเรซินมันเต็มอะ ภารกิจเดิม เผาเรซินกับทำรายวันสองอย่าง เหมือนเดิม เหมือนเดิม เผาเรซินทำรายวัน เราเผาเรซินกับอะไรดี เลไลสีฟ้าแล้วกัน แต่ว่าไม่อยากตีเลไลเลยอะหาคนแบกดีไหม ฮัลโหลมีใครเล่น Genshin อยู่บ้างอะเข้ามาแบกหน่อยดิ
พี่
เข้าแบกหน่อยเร็วๆน้องไก่เจียวหมูชึกๆมาเร็ว แบกหน่อยดิ
ขอโทษขอโทษ
UID 893
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เข้าแบกหน่อยเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวมันแบกไม่ได้ว่ะมันติด
ไป
quest ในเรื่องยังแบกไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวพี่ต้องปั่น quest ในเรื่องก่อน quest บ้านที่ว่างเปล่าแป๊บนึง สำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยพี่ทำไมผมหนึ่งเข้า world เพื่อนไม่ได้ทำไมผมให้เพื่อนเข้า world ไม่ได้ให้กดตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้แล้วข้อความจะขึ้นกลางจอมันจะบอกว่าต้องทำ quest ข้างล่างให้เสร็จก่อน จึงจะสามารถเข้าสู่โลกของผู้เล่นคนอื่นได้ quest colon บ้านที่ว่างเปล่านะฮะ แล้วก็เปิดหน้าต่าง quest ขึ้นมาครับแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ บ้านที่ว่างเปล่าคือ quest ในเรื่องอันนี้อ่ะเราต้องเคลียร์ quest ในเรื่องให้จบก่อน ถ้าไม่จบเพื่อนก็เข้ามาใน world เราไม่ได้เพราะงั้นเราไปเคลียร์ quest ในเรื่องก่อนเดี๋ยวเราให้เพื่อนมาแบกนะฮะ
จริงๆนะเป็นเกมที่เล่นยากมาก
ถ้าเกิดใครแบบว่ายังไม่มีเพื่อนก็แนะนำให้หา community หาเพื่อนหาคนแบกนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ อะไรที่หาคนแบกได้ก็ให้คนแบกครับ จะได้ไม่เหนื่อยมาก ทำ quest บ้านที่ว่างเปล่าให้จบก่อน
แต่ทำคลิปแมวทำคลิปหัด ให้คนหัดเล่นทำยาก
โอเค ตอนนี้เราก็นั่งปั่น quest ไปฮะ เรากำลังคุยกับเวนติอยู่ มันมีคนที่ ID พังเยอะไง พี่ก็เลยต้องมานั่งทำคลิปไกด์อย่างนี้ไง มีคนจะแบบว่า เอ้ยพี่ทำไมผมถึงตีมอนไม่ไหว ก็มึง ID พังไงครับ
ถ้าพี่พังแต่ก็แก้ขึ้นมาได้แล้วค่ะ ชาติ
เพ
โอ้
ราะงั้นเราก็เลยต้องแบบมานั่งทำคลิปไกด์แบบว่าเล่นให้ดูตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย
สมมติพี่ เป็นจินเดิน เล่นเองนี่คงพังตั้งแต่วันสองวันแรกแล้วเลย
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ถ้าเราอ่านกันดีๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลย
เรายังผ่านกันมาได้เลยลิงแบบฉันก็ผ่านมันมาได้
โอเคตอนนี้
ลิงแบบหนูยิ่งเก่งถ้าเจอพี่ละ
อะไรไม่รู้อ่ะมันไปตีบุ่มอื้อหือตียับอ่ะ เน้นตีไปก่อน artifact ก็ไม่อัพพรสวรรค์ก็ไม่อัพโอ้ยทำไมตียากจัง
โอเคครับตอนนี้เราก็ต้องทำภารกิจโดยการไปปลดเสาทั้ง3 นะฮะเพื่อเปิดตรงกลางนะฮะ
ไม่ขึ้นได้แรง 40 โอ้โห
เกมมัน
ไปลุย เรซินช่างแม่งเดี๋ยวค่อยเผารายวันเดี๋ยวค่อยทำช่างแม่ง
ได้
ทำ quest นี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวหาคนมาแบก
คนก็เก่งก็เก่งจริง
เออ ไหนอีกแล้ว สาเหตุหนึ่งที่กูไม่อยากลง TikTok กัน ทำไมมันบั๊ก
ไหน อาลูกมี TikTok เหรอ
มีแต่มันบั๊กปุ๊บ
อาลูกก็ต้อง ทำไม
ฮารุเล่น TikTok ไม่เป็นหรอก
มันบักอ่ะ
จะไปไปมันไม่มีอะไรใน
นะ
TikTok
อ๋อพี่นิวกับวิโรจน์ไม่อ่านโว้ยไม่อ่านพรุ่งนี้ไม่ชิป
นอกจากคลิปโง่ๆที่ลงเนี่ย
ตกลงทำทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้งทวิตนี่มันมีอะไรลงบ้างไหม ฮะ
ฮารุลอ
เออ
ง search จังหวัดของตัวเองใน TikTok ดูดิ
ไม่ไม่ไม่พิมพ์ผม search แล้วพี่
จะได้ด้วยเหรอ จะได้เหรอ
มันพิมพ์ชื่อจังหวัดลงไม่ได้แต่ มันจะมีอะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมานะแต่ก็ลอง
เออ
search ดู
ไม่ต้องรอพี่ต้องรอไหม
ลองก็ได้นะ
เฮ้ย มันดีหรือไม่ดี
มันก็ดีอะเหมือน OnlyFans อะ
ลอง search ชื่อจังหวัดตัวเองใน TikTok ดูสิ อยากรู้งั้นเหรอว่ามันคืออะไรอ่ะ
ไหนไหนนะ อยากรู้อยากรู้ เฮ้ยความทำไมเสียงแปลกๆอ่ะไม่กล้า
อยากรู้เหรอลอง search ชื่อจังหวัดของตัวเองใน
search เลยมันไม่
TikTok ดูสิแล้วจะได้เห็นของดี search สิ search เลย search เลยสิ
ตายแล้วเสียงพี่น่ากลัว
search เลย
ไม่สนองผมกับพี่ ของผมกับพี่
อยากรู้งั้นเหรอลอง search ดูสิความลับมันอยู่ที่นั่นแหละ
ไหนมา
ต้องเห็น กันแค่ พูดอะไร ครับ
ความลับมันรอเจ้าอยู่
ไหนฮันรู้มีไหมเอามาเดี๋ยวพี่ติดตามให้
อันไหนอ่ะ
อันไหนเอามีอะไรบ้างอ่ะ
อะไร ก็ตามหน้าโปรไฟล์เลยฮะ
โปรไฟล์อ่ะโอ้ยเหมือนกับการหาอ่ะ
โปรไฟล์ดิสมีอยู่ผมแปะไว้อยู่มั้งนะหรือเปล่าวะ
หา หายังไง ดูโง่ยังไงก็ไม่รู้ว่าถามน้องแบบนี้
ดูความเทพของแอมเบอร์เดี๋ยวได้เจอแอมเบอร์ damage ยิงป้งเข้าหัว
เอ้ยเดี๋ยวผมดับไมค์
ต้องหาเองใช่ไหม
ปึ๊บ ป้ง
เครื่องนึงไม่แบบ ฮะ
อ๋อไมค์ผมเปิดเดี๋ยวผมปิดไมค์กัน
เล็งเล็งเล็ง
แบตหนูหมดอ่ะ
เล็งเล็งหรอเล็งหรอฮะ มาเจอแอมเบอร์หน่อยไหมเล็งหรอ
ตามทำอะไรอ่ะหลับยังอะส้มตำ ส้มตำหลับไปหรือยัง จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มหลับไปแล้วแน่
จิ้มจุ่มจากเราไปแล้วตั้งนานแต่เธอยังเรียกน้องอยู่เสมอ
ๆ
อยากได้เทพน้ำจังเลยอ่ะ
จิ้มจุ่มหลับไปแล้ว
อยากได้เทพน้ำจังเลยอ่ะแต่ว่าคลิปไกด์ของเรามันแบบว่าห้ามเล่นตัวเทพอ่ะเล่นไม่ได้อ่ะเสียใจอ่ะอยากเล่นเทพน้ำอ่ะ
จุ่มหลับไปแล้ว
เนี่ยเลื่อนมาเจออีกแล้ว
อ๋อไป
อยากเอามาวิ่งบนน้ำเล่นน่ะอยากเอาน้องมาวิ่ง
เจอไลฟ์แอดอีกแล้ว
ทำ mission เหรอ
บนน้ำอ่ะ
โอ้ใช่แอดไอตรงด่านเนี้ยไอตรงที่เก็บสามเหลี่ยมใช่ปะนี่เล่นทั้ง ID หลัก ID รองแม่งบั๊กตลอดเลย
จะไปรู้เธอเหรอ
พักตลอด
ฮะ
โอ้บอกน้องหน่อยสิ
ไหนไหนไหนบอกว่าไหนบอกว่าเสียง Discord ไม่เข้าไลฟ์
ไม่เข้าเลยเข้าที่ไหนอ่ะ
เข้าเหรอเข้าไหม
ไม่เข้า
แล้วที่ได้ยินอยู่นี่คืออะไรอ่ะที่ดู
ไม่เข้าไม่เข้า เสียงน่าจะออกทางลำโพงมั้งพี่เบาเสียงลำโพงก่อน
อ๋อหูฟัง หูฟังเขาไม่ดีหูฟังเขาพังแล้ว
อืม
เขาก็เปิดไมค์ได้อย่างเดียวนะ หูฟังอ่ะ ไม่หูฟังแอดแมวอ่ะพังแล้วเปิดไมค์อย่างเดียวนะ
ตอนนี้คือเปิดเนี่ยเปิดลำโพงไงเนี่ยก็คือใช้ลำโพงในการฟังเข้าใจป่ะแต่หูฟังมันพัง หูฟังพังแต่ว่าที่ตอนนี้คือแบบที่ได้ยินพวกเธอก็คือลำโพง ใช้ลำโพง
หูฟังพังแต่ไมค์พูดได้
ไม่พูดได้ตอนนี้ที่ฟังอยู่ก็คือแบบ
ลำโพง
เอาเสียงออกทางลำโพงไงเนี่ยอย่างเงี้ยออกทางลำโพง
เสียงหอนอันโหยหวนไม่ได้ออกไลฟ์ไปแล้ว
ใช่แล้วความลับของเธอ
ตกแล้ว
ความลับของเธอทุกคนบนโลกนี้ได้รู้หมดแล้ว
แย่แล้ว
นั่ง ต่อละ
ด้านอันมืดมนของเธอได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว
หาไม่เป็นนะคะลงหาไม่เป็น
หน้าใบหน้าที่แท้จริงภายใต้กั้นหน้ากากของเธอได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว
อะไร ไปหาอะไรไม่เป็น
จะให้ไปหาหน้าโปรไฟล์หาไม่เป็น
อ๋อก็กดไปโปรไฟล์ Discord ผมอะแล้วก็เลื่อนลงฮะ
หายังไงพี่
แล้วเลื่อนไปแม่งสุดเลยมันจะมีพวกเฟซ
ตรงไหนอ่ะ
TikTok
โดเรมอน ขอบคุณสำหรับการกดตามติดครับขอบคุณครับ
อืม ติดตาม
เหมือนกันนั่นแหละ จะว่าอย่างนั้นก็ได้
ถึงตู่
อืม
อะไรเงี้ย
พี่จะไปกดโปรไฟล์ฮารุตรงไหนได้วะ
อบิสรอบนี้ทำผมจะตายอ๋อ
อ่าใน
สู้ต่อไปน้อง
เดี๋ยวผมจะ ข้อความมาแล้วกัน
เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ลงเลยอบิสขี้เกียจอะเหนื่อย ลงแล้วเหนื่อยเลยขี้เกียจลง
อันเนี้ยผมพิมพ์ข้อความไปห้องแชททั่วไปแล้วแล้วก็กดไปโปรไฟล์มันเลย
ตรงนี้
cotton bud หาย ขโมย cotton bud
เดี๋ยวเราจะบินดีกว่ามาผมรู้สึกว่าผมอยากจะบินว่ะ ป๊าบ แอมเบอร์ยิงก่อนเลย
นึกถึงตอนเล่นไอดีลองแรกๆเลยที่ติดว่าแบบมันยังบินได้อะกระโดดหน้าผาแปะตาย
โป๊ะ
โคตรแย่ลืมตัวว่ามันมีปีกอะโดดหน้าผา
ตาย
ตายแปะ ไอ้เชี่ยลืม ลืมสนิทเลย ว่ามันมีปีกโอ้โหมันเถอะไปอย่างมั่นใจเลย
แล้วก็เลื่อนเลื่อนลงไปข้างล่างใช่ไหม
ตาด้านตาด้านล่างแทน
อ๋อ
มาถึงเวลาของแอมเบอร์แล้วยิงโป๊ะ ยิงโป๊ะนี่ ปึ๊บนี่แหละพลังแห่งแอมเบอร์เห็นไหม